สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า นะครับวันนี้ฮานอยพิเศษนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่ตัวเด่นตัวรองนะครับเด่นหกรองห้านะครับ ก็มาทั้งตัวเด่นตัวรองก็เข้าเจาะตรงๆอยู่ที่หกห้านะครับ ผลก็คือสาม สอง สอง หก ห้านะครับส่วนฮานอยปกติวันนี้ก็ไม่มานะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอย วี ไอ พี วันนี้ก็มาเข้าอยู่ที่ ตัวเด่นนะครับเด่นสี่วิ่งสี่รูดสี่นะครับ ผลก็คือสี่ แปด สอง เก้า สี่นะครับวันนี้ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของ ฮานอยวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า นะครับแอดก็จะให้ตัวเด่นนะครับเด่นอยู่ที่ เด่นหกรองสามนะครับ เด่นอยู่ที่หก ตัวรองก็คือสามนะครับ จับคู่เด่นจะมีอยู่ที่หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด สาม สอง สาม ห้า สาม แปด สอง ห้า สอง แปด แล้วก็ห้า แปดนะครับ เลขสามตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ สอง หก สาม ห้า หก แปด ห้า แปด สาม แล้วสอง แปด ห้านะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับแอดก็จะให้เด่นอยู่ที่เจ็ดนะครับเด่นเจ็ดตัวรองก็คือสี่นะครับ เด่นเจ็ดรองสี่ จับคู่เด่นนะครับจะมีอยู่ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ สี่ศูนย์ สี่สาม แล้วก็สามศูนย์นะครับ เลขสามตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ดสี่ ศูนย์ สี่สาม แล้วก็ศูนย์เจ็ดสามนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี แอดก็จะให้ตัวเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่หกนะครับ เด่นหก รองสามนะครับ จับคู่เด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามห้า แล้วก็สามสามนะครับเลขสามตัวนะครับจะมีอยู่ห้า หกสาม หกหกสาม แล้วก็สองหกสามนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ